ทุกคนค่ะ ถ้าสมมติว่าดิฉันคิดถึงเด็กบัส ดิฉันจะกลับไป react ได้ไหมคะ ก็ได้สิค่ะ ใครมันจะบอกมันไม่ได้ล่ะ นี่มัน Copper Stand ชัดๆ มากค่ะคุณผู้ชมค่ะ ด้วยความที่ playlist ของเรานะคะ มันไม่ขยับเขยื้อนเลย แล้วเราก็คิดถึงเด็กบัสสุดๆ เรามาหาอะไรแบบบรรเทาหัวจิตหัวใจด้วยการ reaction BUS Transformer Transformer นะคะ Performance Video Light Version ดีกว่า ไปค่ะ let's go แป๊บนึงนะคะทุกคนค่ะ ขออนุญาตนิดนึง ขออนุญาตปรับเป็นที่มันแบบไม่กระตุกกระตุกหน่อยแล้วกันนะคะ มา โอ้โห ขุนพล มันไม่ชัดเกินอ่ะ ขออนุญาตนะคะ ไหลใจปะไหลใจเวอร์ไหลใจเวอร์อีแม่เนี่ยมันไหลใจเวอร์ มา อีกที อย่าเพิ่งเบื่อกันอย่าเพิ่งกดออก มา โอ้โห แล้วเอวลอยอะไรขนาดนั้นนะลูกเฮ้อมา ตึง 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 ไป ขุนโตมากเลยเนาะ โอ้โห ชยานนท์ นี่ล่ะบ่าโอ้โห จีน มัน light version จริง ๆ อ่ะ คือมัน light version สุดๆ โอ้โห คุณจัง คุณจัง อย่าพึ่ง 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 อันนี้ล่ะท่อนในตำนานค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หลายหูมึงเขาเต้นกันล็อกแบบสุดมากเลยเนาะ คือน้องล็อกท่ากันสุดแบบมากอะ่ะ นี่ล่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทำไมไม่จะ step back โอ้โห พี่อารันลุคนี้ดีมาก โอ้โห นี่ค่ะ main ดิฉันอ้าละลอง main I can't take take it's just a way เนี่ยเนาะ main break dance center มันต้องขุนพลจริงๆว่ะ มันเรามันแบบมีขุนพลอยู่ตรงกลางแล้วมันรู้สึกแบบแข็งแกร่งอะจึ๊ดเจาะดึงเจาะโอ้โห พี่อารันมา Transformer สะอุ้ย ลูกชายอย่าอันนี้พี่ชาย อุ้ย เสื้อเหมือนนี่นี่เลยอะ rockstar เลย มา อุ้ยลุคนี้พี่อลันดีมากเลยเนาะ ลุคนี้พี่อลันดีมากอะเออจ้ะ นี่แหละค่ะ คุณเนวคุณนะต้องเรียกคุณ และคุณผี มมา Step back Step back โอ้ยกูตายเลย It's such a way ดิฉันดีใจที่ดิฉันได้เห็น เอ เอ แบบใน center hook อะ ดิฉันบอกเลยว่า ดิฉันรักเขามากเลยนะ เอ เอ เนี่ยโอ้โห มา มา พี่ฮาร์ดมาโอ้มึงเขาเต้นกันล็อกมากเลยนะเพราะเวลามันเป็นแบบเวอร์ชั่นแบบเนี้ยมันเห็นแล้วเราเขาเลยคือเขาเต้นกันล็อกท่ากันแบบ คือแบบล็อกกะไม่ให้ไม่ให้พวกเราไข่เลยอะ ล็อกกันแบบสุด พี่ฮาร์ด นี่นี่แบ๊กเวลาเรียกเด็กเนื้อเสียงมันจะเปลี่ยน ไม่รู้ทำไมก็นี่คุณพิมพ์ สว่างวาบ สว่างวาบวงสว่างสว่างวง สว่างจริงๆว่าไปไหนกันมา ไม่ว่าพรุ่งนี้ ฉันได้เลย trust me Head Note มันก็ต้องเป็นหนูอยู่แล้วลูก มันจะเป็นใครไปได้ล่ะลูกชาย นี่ จำบึดจำบึดจำไปเฮ้ย โอ้โห เนาะมันมันมันต้องขุนพลจริงๆ ถึงจะเอาอยู่ และนี่ค่ะ ขุนฮาร์ทที่ถูกต้อง เดาะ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 ไป จะสวย จะสวยอะไรจะไล that's okay we got the change What Transformer มาถึงจะดึงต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 ึงไป Come come Transformer คือมันสว่างมาก มันคือ light version ที่ถูกต้องมากเลยค่ะพี่ส่วนในมิวสิก ไปสตูดิโอไหมสตูดิโอ record ไหม ไปสิ รออะไรล่ะ สตูดิโอ record สิ ใช่ไหมล่ะ เออ แกจะรออะไรล่ะกาคติ มันหลายเวอร์ชันอะมันต้องเรามัน แบบมันบัสซิ่งอยู่แล้ว มันพร้อมจะซิ่งไปกับน้องอยู่แล้ว โอ้โห เวอร์ชันห้องอัดยังไงให้หล่อเลยขนาดนั้นอะ นี่หุยลูกชายจนหม่ม
Girl step back เธอออกจากเขามันอาจจะดูมันแบบฉันยุ่งไปหรือเปล่าโทษที
มา โอ้โห อ่ะ
คนที่เธอเคยรู้จักมาตอน first day ที่เธอบอก Working like a charm babe คราวนี้แหละต้องตาม Taste He's the perfect one who gives you fun and tons of embrace
ถูกต้อง โอ้โห หลายวู หลายวู ไม่รู้ไม่รู้ มึงเอาจริงๆนะตอนแรกอะฟังรอบแรกอะไม่ติดขนาดนี้ ตอนเนี้ยคือทั้งวัน อื้อหือเปอร์เปอร์ Step back Step back Step back ข้างวัน <coughs> Maybe I can say we gonna change ฟอนมาตื้อดื้อดื้อดื้อจึงจึงจึงไป Transformer I'm a transformer ค่ะ
So run to me, Bumblebee, I'm a transformer.
อุ๊ย
Yeah, you don't see me hesitate.
ไงพี่อลัน
Uh, come on คนรักเธอเป็นเข้ามาดิ
เข้ามาเด้เข้ามาเด้เข้ามาเด้
I'm gonna protect you in my life. Gonna
เข้ามาอื้อหือ
I can do anything you want.
มึง มันเป็นกำไรของคนดูจริงๆเนอะการที่เขาทำหลายๆเวอร์ชันเนาะ น่า พี่จัง Step back I I can find you say we got away คือเราเห็นเอเออ่ะมันแบบ มันแบบ น่ารักก็ คือต่อให้น้องจะทำเท่ขนาดไหนเราก็รู้สึกว่าน้องน่ารักอ่ะ เอ๊ะเขาน่ารักอุ้ยนี่แหละเปอร์เปอร์ ดราม่า สุดจริงสุดจริงกระดิ่งแมว
เตรียมใจรับ new environment yeah Welcome to the new world.
Yeah. And welcome to the new world.
Invitation you better come Coming to my space It's a
Welcome to my space part.
Everything ที่ไม่ใช่เขา he's bad ไม่อยากพูดเยอะ
Bad.
คนทำเขาไม่พูดแต่
คนพูดก็ไม่จำมา
เธอแค่ฉันพร้อมเป็นนี่แล้ว I'll be your night I'll be your day I can find a way all of the things that cause you pain
Today, the thing you love to be มึงชอบตอนนี้มาก
และฉันพร้อมจะพร้อมจะดีขึ้นเองในวันพรุ่งนี้
มันก็ใน วันพรุ่งนี้
เชื่อใจฉันได้เลย
ปาลูก
Trust in me.
แม่ดิฉันค่ะ โอ้ เอเออย่าดุลูกเอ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 แม่ไม่ไหวลูกอย่าดุอย่าดุแม่ อือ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 ไปฮู้ อือหือ วิ เต้นในนี้เลยเหรอนี่ เท่มากอ่ะ Because away ที่จะไม่ได้ The way we gonna change เดี๋ยวฟานมา คือแบบ คือมันถูกต้องอ่ะมันคือจักรวาลบัสที่ถูกรังสรรค์มาแล้วอ่ะ
I'm a transformer.
อุ้ยเปิดอุ้ยคุณมันจะทำหน้าแบบนั้นอย่าทำแบบนั้น ไปไปไปเหอะดิไปเหอะไม่ไหวแล้ว คือแบบมันใจมันบางเกิน นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ เรารู้ว่า playlist ของเราอะไอจริงๆทุกครั้งที่ทำ BUS อะก็จะมีคนดูนะคะ เราก็เลยไม่ทิ้ง playlist นี้ ทั้งในแอปนี้แล้วก็ในแอปดำนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะคะ See you.